สิบเอ็ด บทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทสวาโสจะบุเพจกตปุญญาตา อัตตสัมมาปณิธิจะเอตมังคลมุตตมังพาหุสัจจัญจะสิปปัญจวินโยจะสุขิสิขิโต สุภาสิตาจยาวาจาเอตมังคลมุตตมัง มาตาปิตุปทานังปุณตาทารัสสะสังคโหอนาคุราจกัมมันตา เอตมังคลมุตตมัง ทานันจะธัมมจริยาจะยาตกานันจะสังคโห อนาวชานิกัมมานิเอตมังคลมุตตมัง อรติเวทีปปามชปนาจะสัญญโม อัปปมาโทจะธัมเมสุเอตมังคลมุตตมัง คาราวจนิวาโตจะสันทุทีจักตตัญญุตากาเลนะธัมมสาวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันทีจะโสวจัสสตาสมานานันจะทัสนัง กาเลนะธัมมสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะสัมพัมมจริยัญจะอริยสัจจสัจจานะ ทัสนังนิพพานะสัจจิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมัง พุทธสาโรกธรรมเมหิจจิตตังยัสสนะกัมปติ อโศกังวิราชังเขมังตา เอตมังคลมุตตมัง เอตาทิสาหิกัต ทิสานิกัตตวานะสัพพธรรมราชา สัพสัพพธรรมปาราชิตาสัพสัพพัทธะโสถิงคันสันติตันเตสัง มังคลมุตตมันเต สาธุ สิบสองบทสวดรัตนปริตยังกิจจิ วิตังอิทาวาหุรังวาสเกสุวายังรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยะขะยังวิราคังอมตังปณิตังยะทัชฌคาสักยามุนีสมาหิโต นะเตนะธัมเมนะสมถิกินจิ อิธัมปิธัมเมรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเสฏโฐปริวัณณยิงสุจิงสมาธิมา นันตริกัญญมาโหสมาธินาเตนะสโมนะ นะวิชติ อิธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยปุคลาอัฏฐสติง อัฏฐสตังปะ สัทธาจัตตาริเอตานิยุคะ นิโหติเต ทักขิเนยสุขตัสสะภา สาวกา เอเตตุทินนานิมหาภารานิอิทัมปิสังเกรนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะโสทิโหตุ เยสุป ยุตตามนัสสาทัพเหนะ นิกามิโนโคตมัสสาสนัมหิเต ปฏิปัตตาอามา ตังวิคันหะรัตถังมุทธานิพุติงพุชมานาอิทัมปิสังเกรตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะโสทิโหตุคีนังปารุณาปารันปุรานังนวังนัตถิสัมภวัง วิรันตจิตตานิ วิรันตจิตตายติกา ภาวสมิง เตขีนพีชารุวิวิชันธา นิพันติทีรายถายัมป ติโตอิยัมปิสังเกตนังปณิตังเอเตนะสเตนะโสทิโหตุ สาธุ สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวรรคอัตตาหะเวชิตังเสยโยยาจายังอิรา อิตราปชาอัตตทันทัสสะโปทัสสะนิจังสัญญาตจาริโนเนวะเทโวนะคันทโพนะมาโรสหพรมุนาชิตังอปาชิตังกะยิราจะถาจรู ปัสสะ ชันตุโน สิบสี่บทสวดเกสพุตตสูตรภาสิต ภาสิตมิทังเตนะภควตาชาณตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอ ทังเอทะตุมเห มะอนุสสะอนุสเว อนุสเวนะมาปรัมมะปายะรามะมา อติกิรายมาปฏิกะสัมปทานาสัมปทาเนนะมาตะเกโหตุมานาคะ นายะคะเหนะมา อากา ปะ อาการปิปาริวิทิตะเกนะมาทินนิ ทิฏฐินิชานักขันติยามาภัพพรูปตาตามาสมาโนโนครู ยะถาตุเมเหอัตนะ วะ ชาเนยยาถะอิเมธัมมา อกุศลาอิเมธัมมาสาว สาวชาอิเมธัมมาวินโยคหะหิติอิมังธัม อิเมธัมมังสมันตาสมาธิน นาอหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐเมตุมเหอัตเมตุเมเห ให้ ปชะเหยยะถะ สัทธาตุมเห อันอัตตานาวชาเนยยาถะ อิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอรหะ อาระ วัชชาอิเมธัมมาวิญญูป สัทธา อิเมธัมมาสมันตา สมาธินาวิหายะสุขายะสังวิตติ อัฏฐตุมเมเหอนุปสัมมิตวา วิหะระ วิหะเรยะทาปี สาธุ สิบห้า บทสวดอุปนียสูตร อุปนียติชีวิตตปมากยุงชโรปนีตัสสะนะสันติตานา เอตังพยังมรเน เปขมโนปุญญานิกะยิราธะสุขาวหานิอุปนียติชีวมะ ชีวะตมปมายาวังชโรปตินิ ตัสสะนะ สันติตานาเอตังภควันตัง เอตังภยังมรเน เปขมโนโลกัสสามิอปเหเส สันติเปโข โยทะกายเยนะสังมิโตสังยโมวาจายะอุตตะ อุทะจัตตา สาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติ ยังชีวมาโนกุสโล วาทายะ วาจายะอุทะเจตัสสาตังสัตตะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีว มาโนกะระ ปิโลบุญญัง ธัมโม หาเวรคตเวธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติ เอสานิสังเสนิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขาติงคันชติทัตธัมมารี สัพเพสังขาราอนิจจติยัตถา ปัญญายปัสสติ อัฏฐนิพพันธติทุกเกเอสะมัคโข วิสุทธิ ยา สัพเพสังขาราทุกขายถา เอนิสเอนิเสสังธัมเมสุจินเน อัฏฐนิพพานาทิติทุกเข อสโม คะวิสุทธิ อัฏฐนิพพันธติทุกเขเอสัมมโกวิสุทธิยา สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกัฏฐานเมเก ทุติยังอาคุตักติกา เอตทันทัญญายะเมธาวี ตังคันเหยะอปัณณกังพาหุงเวสรนังยินดีบัพพะนิตานิบัพพาตานิวนานิจะอารามารุขเตตยา นิมนุสสามนุสสาภาระ พยตัสสิตาเน เนตังโข สรนังคาสรนัง พาหุงเวสรนังยันติปัปผตานิวนานิจะอารามรุกขเจตยานิมนุสสาภะคะตันชิตาเนสังโฆสรนัง เขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมุตตมังธัมมัง สัพพะทุกขาปมุจจติโยจะพุทธันจะ ธัมมันจะสังฆัญจะสรณังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัจจยา ปัจจยาหิ ปัสสติทุกขังอริยสมุปปทาง ทุกขสะอาติกามังอริยัญจะอัฏฐ อัฏฐ คิกัง ทุกโปขสมะคามินังเอตังโคสานังเขมังเอตังสารมุตตมังเอตังสารมาคัมมะสัพพะทุกขาวินาศ สัพพะทุกขาปมุจจติ บทสวดภัทเทกรัตตนคาถาอติตังเนวะ วาคะเมยปะนัปปติกังเหตุ อานันตยัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงทายติตัมปะหิตานันแล้วอปราทิ ยะถาติยะ ยะถาติกัมปะนิ ตันติเอตัง ปัจจุปันนัญจะโยธัมมัง ทัตถะทัตถะวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปปังดังวิทยาละ มนุ มนุบุพเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมเป็นปัจจุบัน ไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อาเชวกิจจะมาตัปปัง โกชัญญามรณัง สุเว พึงทำความเพียรในเสียวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นาหิโนสังขรันเตนะสมาเสเนนะมัจจุมา มัจจุนา เอวังวิหารติมาตาปิงอรหะ อาระอาระรัตตมะทันทิตัง ตังเวภะเทกะรัตติโต รัตตโตติ สันโตอาจิขะเสอาจิขะเตมุนิติ พระมุนีสงบย่อมเรียกบุคคลอื่นผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืน นั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งในเจริญประกอบด้วยการฉะนี้แล สิบแปด บทสวดพิณหปัจจเวคณปาฐะ ชราธัมโมมหิชรานังอนัตติตานะโมเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิยัมโมหิพยาติง เรามีความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดาเราจะ เรา มรณัง สุขโต สัพเพหิเมปิเยหินาม มานาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องได้การพัฒนาจากของคนรัก ของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิกัมมทายโยโทกัมมโยนิ กัมมพันธุกัมมปารินตถโน กัมมัสสโกโม โมมหะ กัมมัสสโกโมหะ บันหิ กัมมทายายา โทจำกัดกุสมารับสมัคร เรามีกรรม รับสมัคร เจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กับ มันสโกมหิยะ กัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมภโรกัม กัมมปฏิทะสาติโน เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นทายาท เป็นผู้ติดตาม สาธุ ยังกิมมังปาริสามิกัลยาณังวา ปาปะกังวา ยัง มัต กะ ริสติกะริสามิกัลยาณังวาปานะกังวาตัสสะ ทายาโท ภาวิสามิรักเรา ทำความเพียรหนึ่งไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะต้องรับผลกรรมนั้นๆสืบต่อไป เอวังอัมเหหิอภันหิปัจจเวคิตาภวะภวัง คือว่าเราจะต้องเปลี่ยนเราความเห็นชอบจากเราในขาเท่านั้น เออัมเมอาระหัน อหังอัมเหหิภิกข วันปัจจ ปัญจสองครั้ง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ สาธุ สิบเก้า บทสวดเทวตาอุญญ อุญญโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจนีทุกขาพยปัตตาจนีพยาโสกปัตตาจนีโสภา โหตุสัพเพปีปานุปา นิโน สัพเพสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันโตเจเชนะ รักขังพันธมิสัพพโส ยี่สิบ บทสวดเทวตาปันทิตานาถา ปันทิตานะคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมม ทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิง กะโรนเตวิหารมันทะเลเถราจะมัชฌานาวกาสภิกขโวสาระมิกาทานคัมทานป ทานปฏิ ธัมมะธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกะโรนเตอร์ กะโรนเตอ วิหารมันทะเลเถราจะมัชฌนามวกา จะให้ภิกขเว ภิกขโวสารมิกาท่าน ปาตี คามาจะเทสานิคามะจะอิสราสันปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชระพุทธาเย ปิ สาธุ ธาตุจีรังสตังธัมมังธัมมัทธ ราจะอุปสัก จะอุปคาราสังโฆนโมสมัคโควะอัฏฐ อัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรกันตุสัพพสิทธิสัพพเต สัพเพปิตัมมจาริโนวุฒิงสัมปะ นุเยยนะยามะธัมเม ระรติยะ ธาตุจิรังสตังธัมโม ธัมมัทธราจะปุคคราสังโฆโหตุสมโควะ อัตตายะจะ หายไป จะสังโฆโหมิ รักขตุ สัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโนวุติงปะสัมปะนุเยยะมะธัมเม อริย ปวัตตเตติปวัตต เตติ สาธุ ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปันธิตานะคาถา ปุญญสัสสิทานิกัตตกัตตัสสะ ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ญาณัญญานิกตามกตานิเมจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้กำหนดทำได้กำหนดทำในบัดนี้ เต สัญจภากิโนโหตุ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่เป็นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว สัตตา นิปา ปะ วัส วสี เยปิยา คุณาวันตาจะ คือชนเหล่าใดที่เป็นที่รักของผู้มีคน มยหังมาตา ปิตายะ คือชนเหล่าใดเป็นที่รักเป็นผู้มีบุญ มีมารดาและมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้ทำ ที่ข้าพเจ้าได้ได้เห็นหรือแม้แต่ไม่ได้เห็น ทิฏฐาเมจะปะยะ ทิฏฐาวา ที่ข้าพเจ้าได้เปลี่ยนเป็นคนขับรถ คือชนเหล่าใดที่เป็นที่รักผู้มีคุณ ไมยหังมาตาปิตา ทโย มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ทิฏฐาเมจะยะทิฏฐาวา ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น อัญเยมัชฌตาเวริโน และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง สัตตา ทิฏฐินติโลกามิสมิง ดูแลมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เตภุมมาจตุโยนิกา เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ ปัญเจจะจะทุโวการา มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่ง และขันธ์ สัตตา ทินทันตินตันติโลกัสมิง และมีเวรกั้นอยู่ในโลก สัตตาทิฏฐาทิฏฐิโลกัสมิง เตภุมมาจตุโยนิกา เต ภุมมาจยุ โยนิกา ปัจเจกจตุโวรา การา เกิดในภพสาม เกิดในกำเนิดสี่ และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก ปัจเจกจตุน โวการา ท่องเที่ยวอยู่ในโลกภาพน้อยใหญ่และภพใหญ่ เยตัง เยตังเย ยาตังเยปฏิทานัมเม สัตว์เหล่าใดได้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าไปแล้ว อนุโมทา อนุโมททันตุ เตชะยัง ขอสัตว์เหล่านั้นจง บังเกิด สาธุ มยาทินนานะบุญญาณัง เพราะเหตุเกิดอนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว อนุโมทนาเหตุนา สัพเพสัตตาสัทธาโหตุสัพพ สัพพันทั้งปวง จงอย่ามีเวร อเวราสุขชีวิโน เดินทางไปปฏิบัติงาน ดังนี้ <coughs> เอา หนึ่ง ค่าเบี้ยเลี้ยง ค่า อนุโมทนา เหตุนา สัพเพสัตตาสทาโหตุ ขอสัตว์ ทั้งปวง จงอย่ามีเวร อเวราสุขชีวิโต อยู่เป็นสนิมเหมือน คันอื่นๆ สัพเพสัตตาสทาโหตุ อยู่เป็นสุขเป็นเสมอเถิด เอเวราสุขชีวิชีวิโน และจงถึงทางอันเกษม เทินสาธุ ทะสาเตชะสาสาสิสตังสุภา ขอความหวังดี ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้น ด้วย บุญ เหล่านั้น จงสำเร็จด้วยเทอญสาธุ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายสวดมนต์ พระสูตรพระปริตรและพระคาถาต่างๆเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าครอบครัวของข้าพเจ้ามากที่สุด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดพระสูตรพระปริตรและมนต์คาถาต่างๆ เหล่านี้ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจาก ทุกภัยทั้งสิ้น ทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้ามีความเจริญโลกทั้งทางโลกและทาง ธรรมทวยเทพ เทพเทวดาเทวดา ทั้งที่หลายจุด ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และพระธรรมเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลสามสิ่งพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลที่สมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนถึง วัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะถูกสร้างในอนาคต จงขอจงเปี่ยมด้วย อานุอานุภาพสาธุ แห่งพระปริตรและคำมงคลและในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ ทั้งหลาย มีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณ พิน สาธุ ข้าพเจ้าขอน้อมถวายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธา ร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ทุกท่าน พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในที่การงาน บริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมมะ พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จต่อชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยทานสมบัติ และขอเจริญและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยสี่คือ อายุวรรณสุขะพละเทอญ ขออนุโมทนากับครอบครัวยศรีทุกท่าน สาธุ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ สาธุ